แล้วเฮียแล้วนี่มันเป็นเขาเรียกกันชนหน้าอะไร
นี่ไง กันชนหน้า เอส ที ไอ Sporty หรือเรียกว่ากันชนหน้า เอส ที ไอ ก็ได้
มันไม่เหมือนเวอร์เขาเรียกว่าเวอร์ชันหกก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหมือน ยี่สิบสอง บี แต่ไม่โป่งอ่า
อ่า
และและสองสองก็คือว่ากระจังหน้าใช้กระจังหน้าเดิมข้างในเขียนว่า เอส ที ไอ เลยนะก็แม้กระทั่งแบบถ้าถ้าบอกว่าเหมือนเหมือน ยี่สิบสอง บี ขนาดไหนแม้กระทั่งฝาครอบบางคนอ่ะเคยเจอในแบบที่เขาประมูลกันอ่ะว่าเฮ้ยฝาครอบเนี่ย ยี่สิบสอง บี หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเหมือนกันเป๊ะ
อ่าฮะ เฮียท้าความยี่สิบสองบีฟังหน่อยว่ามันประมาณไหนคนดูจะได้เข้าใจ
ยี่สิบสอง บี มันเป็นรถ limited ที่มีโป่งซึ่งมันทำมาฉลองแชมป์
อ่าฮะ
อ่าฉลองว่าเออเฮ้ยเนี่ยแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี
อ่าฮะ
ชนะนะแล้วก็ออกรุ่นนี้ขึ้นมาเขาเรียกมีกลิ่นไอมีกลิ่นไอของของความเป็นแรลลี่
อ่าฮะ อ่า
อะไรประมาณนั้นเท่าเท่าที่ที่เข้าใจนะเดี๋ยวนะจะให้ดูพวกฝาครอบมันเนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะ เอ บี เอส
ใช่
อ่า
เนี่ยเนี่ยแล้วขาเนี่ยดูได้เลยแท้ๆเลย
มันแบบนี้เลย
ใช่
มันคือพลาสติก เอ บี เอส เนาะ
ใช่เป็นกันชนแท้เป็นอย่างนี้
อ
คือฝาครอบเนี่ยไม่ใช่ไฟเบอร์
ืม อา
อ่าเป็น เอ่บี เอส
อ่าฮะ
เฉพาะฝาครอบซึ่งซึ่งเคยเห็นประมูลนะ
อ่าฮะ
คู่หนึ่งแบบสี่ห้าหกหมื่นเยนเลยนะ
อู้
แต่จริงๆคือของมันบางทีบางทีอาจจะเจอในบ้านเรา อ่าประมาณนี้แล้วเนี่ยอย่างพวกขายึดอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นแบบเดิมๆแต่เนี้ยอันเนี้ยซื้อบิวใหม่แล้วเราก็ไปชุบมาหมด
อืมต้องหาดีๆอ๋อ
แต่เนี้ยก็ขาโครงเดิมๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งตะแกรงเนี่ยคันนี้ไม่มีตะแกรงมาแต่ว่าตะแกรงแบบนี้คือทรงตะแกรงยี่สิบสอง บี
ทำไมเฮียต้องบอกว่าเดิมๆแสดงว่ามันหายากมากระดับหนึ่งนะ
ก็ก็หายาก
อืม
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีด้วย
ใช่ใช่กันชนนี้ไม่ค่อยเจอมันมีมันมีน้องอยู่คนนี้ที่ทำคลิปอ่ะ
ใช่
ที่เขาชอบทำคลิปที่มี จี ซี สีเขียวอ่ะเขาใช้กันชนตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อ่าแต่ว่ามันก็มีกันหลายคนนะกันชนตัวเนี้ยส่วนมากมันอยู่ในเวอร์ชันสาม
อ่า
สี่อะไรพวกเนี้ยมันจะมันจะเป็นยุคประมาณปีเก้า
อืม
หก เก้า เจ็ดอะไรประมาณนี้
ก็เลยเก่าหน่อย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ป่ะก็เป็นเกร็ดน้อยเล็กๆความรู้ให้กับเพื่อนๆนะฮะแต่บางคนเนี่ยอยากเล่น Subaru นะ แล้วก็ไม่มีความรู้นะครับจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับเดี๋ยว